สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราจะมีวัตถุมงคล นะครับหลายชิ้นนะครับ ที่ผมอัดคลิปนะครับเตรียมลงในโซเชียลต่างๆนะครับจะมารวมไว้ก่อนเลยในคลิปนี้นะครับและผมค่อยทยอยไปลงตามช่องทางต่างๆนะครับเพื่อให้ นะครับเพื่อนๆได้เช่าหาบูชากันนั่นเองนะครับ หลังจากที่ซอยเป็นคลิปย่อยๆไปลงตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้รับความนิยม มากๆนะครับถือว่า หลายๆท่านก็ทักเข้ามาเช่าหาบูชาวัตถุมงคลจาก ทางร้านของเราเนี่ยเยอะเลยนะครับดังนั้นนี่คลิปนี้นี่ เราก็จะมารวมกันไว้ก่อนที่จะมาซอยย่อยๆให้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อที่จะไปลงในโซเชียลในช่องทางต่างๆนะครับดังนั้นนี่ท่านใดที่สนใจรายการวัตถุมงคล นะครับก็ทักสอบถามมาได้เช่นเคยนะครับ อู้คลิปนี้เราก็มีของเด็ดมาอีกแล้วนะครับเป็นเลขแบบนี้ก็คือสาริกาปีหกสิบนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นนะครับมีดขนาดสาริกา ใบ หนึ่งจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณสามนิ้วนะครับตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับต่อโค้ดพัดนะครับซึ่ง เป็นมีดที่ต่อโค้ดวัดรุ่นแรกอย่างเป็นทางการนะครับเป็นมีดปีหกสิบนะครับ มีดสาริกาเนี่ย หรือมีดมหาเสน่ห์เนี่ยหลวงพ่อบอกสร้างยากมากงั้นนี่มีดปีหกสิบเนี่ยถือว่าเป็นมีดปีลึกที่หายากนะครับเนื่องจากจำนวนการสร้างที่น้อยนั่นเองนะครับ คลิปนี้เราก็มีของเด็ดไปอีกแล้วนะครับนั่นคือ มีดขนาดสาริกานะครับใบ หนึ่งจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณสามนิ้ว นะครับตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับต่อโค้ดพัดเก้าเจ็ดชัดเจนนะครับเป็นมีดที่ออกปีหกหนึ่งนะครับของดีปีลึกแบบนี้นะครับหลวงพ่อท่านบอกว่า สร้างน้อยแล้วก็หายากนะครับ เนื่องจาก มีดสาริกาหรือมีดมหาเสน่ห์นะครับ ปีลึกแบบนี้หายากแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับ คลิปนี้เราก็มีของดีมาให้ชมอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือมีดขนาดปากกา ปีหกสิบนะครับ อย่างนี้จะเป็นนะครับมีดขนาดปากกาใบ สองจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณห้านิ้วนะครับตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ ต่อโค้ดพัดนะครับซึ่งเป็นมีดวาระปกติรุ่นแรกที่ต่อโค้ดจะเป็นทางการนะครับ แม้สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเลยนะครับของดีปีลึกในปัจจุบันนี้หายากมากแล้วนะครับ ได้สนใจนะครับ คลิปนี้เราก็มีของเด็ดมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือมีดขนาด สามนิ้วนะครับเป็นมีดปีลึกเลยนะครับสำหรับเล่มนี้นี่ใบสามนิ้วยาวรวมประมาณหกนิ้วนะครับตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับต่อโค้ดพัดนะครับ ซึ่งเป็นมีดที่ออกปีศูนย์นะครับมีดสามนิ้วเนี่ยหายากนะครับ เป็นของดีปีลึกนะครับด้านละฝักเนี่ย นะครับทำจากไม้พยุงสวยงามเลยนะครับ ของดีปีลึกแบบนี้นี่ ท่านใดยังไม่มีนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มีของเด็ดมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือมีดขนาดสามนิ้วนะครับ ใบขนาดสามนิ้วยาวรวมประมาณหกนิ้วนะครับตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ เล่มนี้นี่ต่อโค้ดพัดเก้าเจ็ดนะครับซึ่งเป็นมีดที่ออกปีหกหนึ่งนะครับมีดสามนิ้ววันนี้นี่หายากมากๆนะครับแม้สามกษัตริย์ยกคิ้วนะครับด้านและฝักทำจากไม้พยุงนะครับสวยงามเข้มขลังเลยนะครับใครสนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มีของเด็ดมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือมีดขนาดสามนิ้วปีห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ ซึ่งเขาเรียกมีดรุ่นนี้ว่ามีดแจกแม่ครัวนะครับใบสามนิ้วยาวรวมประมาณหกนิ้วนะครับต่อกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ มีดปีห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ยจะ ตอกชื่อนะครับแต่ไม่ตอกพศนะครับ แล้วก็ไม่ได้ต่อโค้ดด้วยนะครับแต่เป็นมีด ที่หลวงพ่อท่านแจกแม่ครัว แล้วก็ผู้ที่มาช่วยงานวัดสมัยโน้นนะครับถือว่าเป็นของดีปีลึกนะครับเจตนาการสร้างดีนะครับหลวงพ่อท่านใช้ปัจจัยส่วนตัวในการว่าจ้างช่างให้ตีมีดมาส่งนะครับมีดเก่าเนี่ยนะครับจะมีความคลาสสิกสวยงามนะครับโดยเฉพาะใบนะครับใครที่สนใจนะครับของดีปีลึกนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีของเด็ดมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือมีดวาระพิเศษออกปีหกสามนะครับรุ่นพยัคฆ์บารมีนะครับอย่างนี้จะเป็นนะครับมีดพยัคฆ์บารมีใบห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้วนะครับตอกลายเสือเพ่นแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับรวมกันสร้างน้อยนะครับเพียงหนึ่งร้อยเล่มเท่านั้นนะครับเล่มนี้นี่หมายเลขห้าหกนะครับด้านและฝักทำจากไม้ศาลาลังเก่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับที่ลูกศิษย์ไปค้นมานะครับแล้วก็ด้ามเนี่ยแกะเป็นรูปเสือนั่งนะครับสวยงามเข้มขลังเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยพบเจอยากแล้วนะครับแทบจะไม่เห็นเลยนะครับใครสนใจนะครับมีวาระพิเศษออกปีหกสามนะครับพยัคฆ์บารมีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีของเด็ดมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือมีดขนาดห้านิ้วนะครับเป็นมีดวาระปกติวัดสร้างเองนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นนะครับมีดใบขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้วนะครับตอกลายกงจักรนารายณ์แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับเล่มนี้นี่ต่อโค้ดพัดเก้าเจ็ดนะครับซึ่งเป็นโค้ดที่ออกปีหกหนึ่งนะครับสภาพมีดเนี่ยถือว่าสวยงามเข้มขลังเลยนะครับด้านละฝักทำจากไม้ตะลาลังเก่าอายุเกือบร้อยปีเลยนะครับมีดปีหกหนึ่งเนี่ยณปัจจุบันหายากแล้วนะครับโดยเฉพาะลายนิยมนะครับกงจักรนารายณ์แบบนี้นี่ใครสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีของเด็ดมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือมีดวาระพิเศษวัดสร้างเองออกปีหกสิบว่าเป็นมีดที่หายากมากๆเลยนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นครับมีดวาระพิเศษวัดสร้างเองนะครับฝั่งนี้นี่จะตอกลายหน้าเกี้ยวซึ่งเป็นลายหน้าเกี้ยวที่อ่อนช้อยงดงามมากๆเลยนะครับส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นลายยันครูของหลวงพ่อเทพภาษาทะเลนะครับมีดรุ่นนี้นี่เป็นมีดที่แจกกรรมการนะครับสร้างน้อยเพียงเก้าเล่มเท่านั้นนะครับตอกโค้ดพัดซึ่งเป็นโค้ดที่ตอกอยู่ในมีดวาระปกติปีหกสิบนะครับแหมสามกษัตริย์ยกคิ้วนะครับด้านและฝักทำจากเขาควายนะครับเป็นมีดที่แจกกรรมการนะครับโอกาสที่จะเจอมีดแบบนี้นี่น้อยมากเลยนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับปลุกเสกไตรมาสปีหกสิบเต็มๆนะครับแล้วก็ผ่านพิธีเยอะแยะมากมายนะครับรุ่นนี้นะครับอะไรที่มองหาอยู่นะครับก็ทักษะมาได้นะครับโอ้คลิปนี้เราก็มีของเด็ดมาให้เพื่อนได้ชมอีกแล้วนะครับนั่นก็คือเหรียญหอฉันเนื้อทองแดงชุบทองสร้างน้อยเพียงสองร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นของเด็ดเลยนะครับนี่เลยนะครับเนื้อทองแดงชุบทองเนี่ยจะต่อโค้ดสองตัวนะครับนั่นคือโค้ดตัวนะซึ่งต่ออยู่ในเหรียญทองแดงปกติอยู่แล้วนะครับที่เพิ่มเติมมาก็คือโค้ดพอพานนะครับที่ต่ออยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ หมายเลขหนึ่งสองสี่นะครับ หลวงพ่อท่านสร้างนำไปชุบทองเพื่อไว้แจกงานกฐินนะครับสร้างน้อยเพียงสองร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็น ของหายากไปแล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับผ้ายันนะครับเป็นมหายันนะครับ เป็นรุ่นหอฉันปีห้าเก้านะครับปลุกเสกไตรมาสปีห้าเก้าเต็มๆนะครับ ถือว่าเป็นผ้ายันรุ่นแรกนะครับ ยันที่บรรจุอยู่ในผ้าจีวรเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของยันนะครับเป็นมหายันเลยนะครับเป็น ผ้ายันวาระพิเศษนะครับที่สร้างออกมาในปีห้าเก้านะครับแล้วก็สร้างน้อยด้วยนะครับเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าผืนเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพบเจอยากมากๆเลยนะครับสำหรับผ้ายันรุ่นนี้นะครับ นานๆทีจะมีเข้ามานะครับถ้าใครสนใจนะครับ คลิปนี้เราก็มีของเด็ดมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือเหรียญหอฉันเนื้อทองแดงนะครับ แต่ทีนี้ก็จะเป็นนะครับเหรียญหอฉันเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ สภาพสวยนะครับต่อโค้ดตัวนะนะครับแล้วก็มีหมายเลขด้านหลังเหรียญนะครับ เหรียญนี้นี่หมายเลขห้าศูนย์หนึ่งนะครับ เลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีนะครับกล่องเดิมนะครับ คลิปนี้เราก็มีของเด็ดมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือลูกอม นะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ซึ่ง ลูกอมรุ่นนี้นี่ เป็นเนื้อมวลสารนะครับที่ผสมมวลสารเนี่ยส่องมันๆเลยนะครับแน่นๆเลยนะครับแล้วก็พิเศษก็คือ นะครับ ปิด พระปิดตานะครับมีพระปิดตา ปิดลงไปด้วยนะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับเป็นรุ่นเดียวนะครับที่ปลุกเสกอยู่ที่ ถ้ำเขาฉัททันบรรพตนะครับซึ่งเป็นถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์ของสายเขาอ้อนะครับดังนั้นรุ่นนี้นี่จะมีเกจิสายเขาอ้อร่วมปลุกเสกด้วยนะครับดังนั้นนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด
ทางร้านของเรา ยังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเองปีลึกๆรวมถึงปีใหม่ๆทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไปนะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกทุกคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกทุกคน